ถ่ายเก็บขอขอถ่ายก่อน เอาเอาโชว์โชว์ถ่ายก่อน
อ่ะแล้วเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็เอาสองอันนี่แหละเออแล้วแต่เออเออวางก่อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกลูกใหญ่ถ่าย
วางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อน
เออเออทำท่าถ่ายเฉยๆเออ ยังไม่ต้องกินเข้าไปนะไม่ถึงว่าเออเออถ่ายถ่ายเอาเอาแป้นออกไว้แมสเอาแมสออกเก่งเอาถ่ายถ่ายร้านเขาได้ไหมเออหนึ่งสองสามเอาไว้นี่จริง ๆ ไว้กินหรือเอาไว้ทำเป็นเขา
มาม่าเคยบอกว่าอย่าเล่นของอย่าเล่นอาหาร
เอ๋ที่อย่างเงี้ยเชื่อฟัง ที่อย่างเงี้ยเชื่อฟังใช่ปะ
พูดเล่น
เว้ยแล้วขยะทิ้งไหนเราฝากเขาได้ไหมเราฝากเขาได้ไหม
เดี๋ยว เอา เอาไว้นี่มา
มีมีไหมก้านมันอะเอาให้แบบพะขอขอกินลูกใหญ่
โอ้
อร่อยไหม
อืมอร่อย
เย็นเจี๊ยบเลยนะ
ไอ้แพ็คนี่มันคงจะรุ่นเดียวกันนะอันนี้มันคนละรุ่น หอม เนี่ยแพ็คเนี่ยหอม
อืม เหรอน้ำลาย
น้ำลายกบน้ำลายไหม
อืมหอม
ดับเบิลนั้นล่ะ
มีน้ำด้วย
น้ำอะไร
อืมปลายน้ำ
น้ำปั่น
อ๋อ เอาไหม
น้ำปั่น
สตรอเบอรี่อะไร
สตรอเบอรี่ปั่นไหมเอาปะแล้วแต่
ก็มาซื้อมารับไป
เขาพูดอะไรนะ
อ๋อ เล่นเขาถามว่าเล่นไหม
อ๋อเล่นเล่นเล่นอ๋อนี่ลองทำหมุนหมุนอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน
อ่าลองทำให้ดู
มือแข็ง
เหมือนของโดเรมอนอ่ะ เออลอง
อ่ะ
ลุงเขาบอกให้ทำก็ทำเถอะ
เอออ่ะหมุนแล้วปล่อยเลยอ่ะ
เออแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ เออ
นี่นี่โอ
โอ้โห
้
โอ้
โอ้ไม่เขาเขามีที่ยิงที่หมุนอย่างเงี้ยของเราไม่มีไง
โอ้โห
เราต้องทำใช่ไหม
แล้วเขาถ่ายดีถ่ายถ่ายป่ะเมื่อกี้
อืมถ่ายถ่าย
มือจะแข็ง
อ๋อ
ร้อน
พันเหมือนลูก
ร้อน
โอ้ย
ข่าง เจ็บปะเจ็บ
ไม่เจ็บหรอก
เอาปลาแปลให้หน่อยดิ
อืม
โอ้ย
อ๋อ
ละละ
อ๋อ
มือจะแข็ง
อืมเขาพันเหมือนลูกข่าง
ไกลเหมือนกันว่ะ
อืม
เฮ้ยทำไมของเขาไกลวะ
ของเขาทำดี
โอ้ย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 โอ้
โอ
อยู่ไหน
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
้ย
อยู่ไหน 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 อยู่ไหน
โอ้โห
มันไป มันไปไหน
โอ้โห
แบบว่าลองนะ
เราว่ามันไกลดีดีลองหมุนดิ
ลองนะ มือแข็ง
มัน
ไม่ใช่ ก็หมุนให้มันเหมือนแบบไปให้มันมือมันอุ่นไง ก็เหมือนหมุนหมุนหมุนมือให้มือมันอุ่น
อ่าพอเร็วก็ปล่อยเลย
เออ เฮ้ย ดีหมุนเยอะๆ หมุนเยอะๆอย่างเงี้ย
มือจะแข็ง
มือจะแข็ง
ถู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 อย่างงี้ ดีต้องดีต้องทำไปไป ไม่ใช่ ดีต้องทำอย่างนี้ให้มันอยู่แกนมันสูงสูงหน่อยนะ เดี๋ยวนะ
อุ้ยเกือบลอยติดหมดเกือบติดหลังคาแล้ว เกือบไปติดเอาดูเขาปล่อยดูเขาปล่อย
เฮ้ย
ดูเขาปล่อย
โอ้
โอ้
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋งอะลองดูไหม
แล้วคือมันไม่เข้าไปในนั้นด้วยนะ
เดี๋ยวมันไกลดิ
เออ
อ๋อเหรอเขาเลือกพันธุ์เปรี้ยวมา มาทำ
เสียดายสงสัย
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ไม้สั้นเหลือเกิน
ไม้ไอติม
อือหือ
แต่เออ
อือหือ
มันแข็งว่ะ
อืม มันเย็นแล้วมันก็แข็งอีกต่างหาก
เขาแช่เย็นด้วยแล้วป่ะ
ไม่ใช่มันถึงเราอะ
อืม
ฟันอะมันเย็น
หืม
โอ้ย
ข้างในไปกินน้ำแข็งนึงเนาะ
อืม
อ๋อ เป็นแบบแช่เย็นเหรอแช่แข็ง
เนาะ
โลลี่ป๊อปว่ะ
มา
อ่ะ
กิน
ไม่เอา
กินยาก
อ่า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 เศร้าเศร้า
อืม แข็ง แต่แต่เก็บน้ำตาลมัน
อย่าทำร่วงนะเว้ย
แข็งนะ
กัด
อืม
กัดเขาอ่ะถือให้
มันหนาอะน้ำตาลอะ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวล้างมือ อืม เออว่ะ
กัดแค่นั้นมันจะไปได้รสอะไร
ยี่สิบสามเดือนเจ็ดเอาไปกินที่บ้านดีกว่า.